สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องดืดดืด Channel กู
เอาเอาลืมชื่อช่องตัวเองแล้วมั้ง
กูไม่เปิดช่องตัวเอง อันนี้กำลังไป
สามอย่าง
ถูกต้องจริงๆ โดยเพื่อนเท
นี่ งงอ่ะ
จริงๆ คือต้องเจอกันที่โรงเรียนแต่ว่ามันบอกว่าให้ไปสามย่านเพราะว่ามันร้อน เราก็เลยต้องเนรเทศตัวเองไปสามย่าน ความจริงคือเราจะไปสวนจุฬากันค่ะทุกคนปรบมือปรบมือปรบมือ
เอฟเฟกต์ไม่ได้เหรอ
ไอ้ตุ้มใส่เอฟเฟกต์โอเค
ได้แต่ไม่ใส่
ก็ตอนนี้เราก็กำลังรอ เอ็ม อาร์ ที กันนะทุกคน เหนื่อยอ่ะแป๊บนึงนะ
ขึ้นบันได
พูดต่อดิ กดหยุดยังไงไม่รู้กดหยุดด้วย
ดูการสไตล์การแต่งตัว นี่ เดี๋ยวไปแปะรูปดีกว่าเนาะ เหนื่อย เอา โอเค ค่อยไปเจอกันที่สามย่านเลยก็ได้กัน บ๊ายบาย
ตอนนี้ละ
ตอนนี้
ตอนนี้เราถึงสามย่านแล้วแต่แบบรอเพื่อนอยู่
เพื่อน
เพื่อนยังไม่มาอีกคน
เราเข้าใจผิดเราคิดว่ามันให้มาฝั่งนี้เว้ยทุกคนแต่ว่าความจริงคือมันให้อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ มันให้รออยู่ฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยเดินออกมา
แล้วดูสิ่งที่เพื่อนทำ
แล้วกู
ยาดมยาดม
มีเรื่องจะเล่าเมื่อกี้ไปกดอีตู้มารุโกะมาใช่ปะ
ยาดม
แล้วมันจะกินเงินเว้ยแล้วคืนนี่แบบ คิดว่าอีนี่แม่งต้องกินเงินกูแน่ๆก็เลยเตะตู้ไปทีนึงเงินรีบไหลออกมาเลยเหมือนกลัวโดนทุบ
สงสัยจะกลัวโดนชู
ยาดมเข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะยาดมตั้งแต่ทริปที่แล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะคะเราก็จะแบบปิดไว้ก่อน
พร้อม เออ
ทริปทริปที่แล้วก็ยังไม่มีอะไรเข้าว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคน
เข้าแล้ว
แต่ยาดมอันนี้หอมมากเลยนะคะแบบใช้ดีมากทั้งห้องแบบอยากได้
ตาตึ๊ดตึ๊ ดไม่บอกนะคะเขาไม่จ่าย
ทั้งห้องแบบอยากได้มากเลยแต่แบบว่าทั้งห้องจะขโมยแล้วล่าสุด
ปิดแล้วไหม
แต่แบบช่วยได้ดีมากมันแบบมากทุกคน
อ่า
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนกลับไปตอนไปสวนเลย
กอดเลย ฮัลโหล
ตอนนี้กำลังเดินไปที่ เดิน
สามย่านมิตรทาวน์
สามย่านใช่ใช่ใช่ตอนนี้เป็นอุโมงค์กับกล้อง
มองในสามย่านที่มันนึง
และเดิน และอีอีที่ปาดไหลตรงนั้นก็คือเพื่อนเองนะคะแล้วก็
มันเป็นคนชวนมาแต่มันไม่หาทางค่ะ
ก็กำลังเดินทางไป
สีฝุ่นก็เน้นไม่พูดเหมือนเดิม
สีปูนเซฟฉันเหนื่อยมากนะ
คลิปที่แล้วสีฝุ่นพูดอยู่ประมาณสี่ห้าคำ คลิปยาวคลิป
ถือดิถือดิอย่าอยู่ตรงกลาง
อ่าฮะ นี่นะจ๊ะ
นะคะกำลังเดินทางไป
กดหนึ่งเราไปสวนจุฬาถูกกดสองหลงทาง
เราต้อง กดสองกันรัวเลย
เออแต่ตอนนี้กำลังหล่นหลงอยู่เว้ย
เฮ้ยสีฝุ่นพูดสี่คำแล้ว หันไปข้างหลัง
สีฝุ่นพูดสี่คำแล้วพี่
เปลี่ยนกล้อง เย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนจุฬาแล้ว ก็ ก็
บรรยากาศดีมาก
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้แดด
อยากจะ insert คลิปให้ดูเดี๋ยวไปขอเพื่อนเอา
แดด แดดมันยังร้อนอยู่ เราอยากให้เห็นสภาพตอนเรามามากเลยทุกคน
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ค่ะทุกคน
<laughs> เพื่อนอีกสองคนเดินนำมาข้างหน้าแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่นั่งก่อนเพราะว่าตอนนี้แดดมันยังร้อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ้าได้รูปสวยๆเราจะมาแปะรูปแล้วก็พิกัดให้ทุกคนแล้วกันนะครับ <laughs> แต่ถ้ารูปมันไม่สวยก็จะไม่เห็น <laughs> จะไม่เอารูปน่าเกลียดตัวเองมันโอ้โหแสงแสง
สวยเลยแสงสวยขาวเลยเนี่ย อืม
นู่นนะคะสองคนที่มันเดินอยู่ตรง
ร้อนก็สามารถลงเล่นน้ำได้
ยังไงเอ่ย
แล้วก็เปลี่ยนชุดเอาที่นั่น
และเกลียดซีนเราจะรอดนะทุกคนแบบรอดรอดรอด
เราต้องรอด
อืมเขามีดอกไม้จะดูเขามีพร็อพเราไม่มีอะไรเลย มาแต่ตัว
มีหนังสือสักสองเล่ม
เอ้ยใหม่ดี มีหนังสือดี มันเป็นเพราะแม่การวางได้ ตอนแรกว่าจะให้ไปนั่งตรงนู้นน่ะ แล้วมันเดินไปไหนกันนะ จริงๆนั่งตรงนี้ยังได้เลยเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้นะ ร่มดิ บอก
โอเคทุกคนงั้นไป เอ่อไปไปนั่งแป๊บนึงนะ
และนี่คือสภาพที่ตอนกำลังกี่โมงวะ
สี่โมง
อ่าใช่ตอนกำลังสี่โมงอีกประมาณสามนาที
เอาไปไปไปขั้นบันไดกันแล้ว เอาทุกคน
ก็คือแบบคลิป
ตามขั้นบันไดไป
ล่าสุดคลิป YouTube กูก็คือแบบแค่ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย
มีคนพอดรักกันอยู่
ชีวิตบอกไม่โอเค
สีฝุ่นเซตไม่โอเค
เขา เขากำลังพอดรักกันอยู่อ่ะมึง
ถอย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 
ไม่อยากไปขัดจังหวะเขาขอโทษ
ซีน
อ่าโอเคค่ะ เออมึงเอ้ยเหี้ย
เขารักกันอยู่
เขาหลักกัน
อืมใช่เขารักกันอยู่แล้วไม่อยากไปเป็นคอโอ้โห
พี่ฝุ่น
เฮ้ย
อ่ะมึงถือกล้องมั่ง
เล่นโอเล่กันไหมอยากเล่นโอเล่
อยู่สามย่าน เอ้ยไม่ใช่
ส่วนร้อยปี
สวยแล้วร้อยปีนะจ๊ะทุกคน
ส่วนร้อยปีจุฬาค่ะ ตอนนี้เอ่อ
บรรยากาศเลิศมากทุกคน
แต่เรา stuck อยู่ที่สามย่าน เรา stuck อยู่ในสามย่าน
วนให้หนึ่งรอบ
หนึ่งหนึ่งรอบหนึ่ง
นะจ๊ะ
เป็นคลิปที่สีฝุ่นต้องพูดยาวที่สุด
สวยเวอร์
สไตลิสต์แก้ชุดให้หน่อยค่ะ
มึงไปแก้ตรงนั้น
ทุกคนมากันได้นะ คนก็พอประมาณเด้อสู
ถ่ายยังไงให้เห็นหน้าตัวเองอะ
ตุ๊กตุ๊กจาก สามย่านมิตรทาวน์นะคะก็
สามย่าน แปดสิบบาท
หกคนอัดมาคันหนึ่งแปดสิบบาท ซึ่งเบื้องหลังการอัดเดี๋ยว
เดี๋ยวลงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คลิป insert
ตึงตึง
สิบสิบวิ เป็นการ insert ที่
ค่ะละ
มันถ่ายกลางแดดแล้วมันจะสวยไหมบางวัน
สุดยอดมาก อันนี้ก็คือจะมาเช็ควิวกลางแดด นี่
ทุกคนสามารถมาปิกนิกกันได้ เด้อ
ใช่ อากาศดีอยู่เหมือนกัน ถ้ามาวันที่ดีนะคะอย่ามาวันฝนตกเด็ดขาด
วันเย็น นี่เตือนแล้วนะคำเตือน
นี่คือคำเตือนเดี๋ยวจะขึ้นคำเตือนเลย
แล้วก็ขึ้น insert ป้าป้อมให้ด้วย เตือนแล้วนะ
เตือนแล้วนะ อ่าแผนกล้องรอบอีกที
ตัดแล้วตูนบอก เดี๋ยวกูต้องไปหาคลิป
การ์ตูนตัดไง เตือนแล้วนะมาสเตอร์เชฟเนี่ยเยอะจะตาย เยอะจะตายด้วย
สวยมาก
ใครร้อนก็ลงไปเล่นน้ำได้เลย
เอางั้นเลยเหรอ
เลิศแล้วก็เอาชุดมาเปลี่ยนด้วย
ย้ำนะคะว่าเอาชุดมาเปลี่ยน
เอางั้นเลยเหรอ
แค่นั้นค่ะ
เอางั้นเลย
ตอนนี้กำลังกลับแล้วทุกคน
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอไม่ใช่คาบิดาแล้วเหรอ
ตอนนี้กำลังกลับแล้ว ตอนไปหกตอนกลับเหลือสาม
โอ้ my god ก็คือแบบไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยมากโคตรเหนื่อย
โคตรแบบเลยเลยอ่ะ
ทุกคนเราจะบอกเราได้รูปสวยๆเนี่ยทุกคนจะได้เห็นรูป
มันไม่เห็นกูอ่ะทำไมทำอย่างนี้
อุ้ยได้ถ่ายแล้วเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายแชท